ทอง หมาไทยหลังอานผสมขนฟู ตัวผอมโซที่ซุกตัวอยู่ตามมุมมืดของตลาดเก่าแก่แห่งนี้ ไม่ใช่หมาจรจัดธรรมดา ดวงตาสีอำพันของมันกลับเปล่งประกายสีฟ้าอ่อนยามค่ำคืน มันมองเห็นสิ่งที่เรามองไม่เห็น วิญญาณที่หลงทาง วิญญาณที่ถูกลืม ถูกทิ้งให้อ้างว้าง ทองใช้พลังพิเศษของมันสื่อสาร ส่งเสียงเห่าที่ไม่มีใครเข้าใจ เป็นเหมือนเสียงกระซิบนำทางให้ดวงวิญญาณเหล่านั้นไปสู่ความสงบสุข ปกป้องตลาดจากเหล่าวิญญาณร้ายที่คอยหลอกหลอน แต่แล้วคืนหนึ่ง วิญญาณพยาบาทตนหนึ่ง เกิดความแค้น อาฆาตจะขับไล่พ่อค้าแม่ค้าทุกคนให้ออกจากตลาดไปอย่างไม่เป็นธรรม มันปรากฏกายเป็นง่าวดำน่ากลัวทำให้ชาวบ้านแตกตื่น ทุกคนวิ่งหนีตายด้วยความหวาดกลัว ทองรู้ดีว่าถึงเวลาที่ต้องเผยพลังที่แท้จริง มันพุ่งเข้าใส่ง่าวดำนั้น กัดฟันคำราม พร้อมกับปลดปล่อยพลังจิตมหาศาล แสงสีฟ้าสว่างว่าบไปทั่วตลาด วิญญาณพยาบาทกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดก่อนจะสลายไป ท่ามกลางความตกตะลึงของทุกคน พ่อค้าแม่ค้าต่างมองดูทองด้วยสายตาเปลี่ยนไป พวกเขาไม่เคยรู้เลยว่า หมาจรจัดที่คอยเฝ้ามองตลาดแห่งนี้ คือผู้พิทักษ์ที่แท้จริง ความซาบซึ้งใจและความอุ่นใจปกคลุมไปทั่วตลาดอีกครั้ง ทองกลับไปซุกตัวมุมเดิม แต่ดวงตาที่เปล่งประกายสีฟ้าอ่อนนั้น ยังคงเฝ้ามองอย่างมั่นคง